โจอี้บอยหลังปล่อยภาพพรีเวดดิ้งกับว่าที่เจ้าสาวดีกรีเลิศน้องเตยล่าสุดแจกการ์ดกับพี่เบิร์ดธงชัย หลังแรปเปอร์คนดังโจอี้บอยหรืออภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตทำเซอร์ไพรส์แฟนคลับ ด้วยการปล่อยภาพพรีเวดดิ้งกับว่าที่เจ้าสาวคนสวยน้องเตยเมซินีหลายคนที่เห็นภาพหวานดังกล่าว ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และทำเอาแฟนคลับต่างเปิดวาร์ปทำความรู้จักน้องเตยเมษนีมีชื่อจริงว่าเมซินีเจตวงศ์เป็นสาวสวยที่มีโปรไฟล์เลิศมากเรียนจบปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สต และเคยได้รับทุนการศึกษาในโครงการ American Field Service ของมูลนิธิ เอส เอส ประเทศไทยไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จากภาพหวานหวานพรีเวดดิ้งมาจนถึงภาพเซ็กซี่กับงานเฮนไนปาร์ตี้สละโสดของน้องเตยเรียกว่า เป็นปาร์ตี้ของสาวๆที่จี๊ดจ๊าดมาก โดยเฉพาะเค้กที่เพื่อนๆมานำให้กันแบบขำๆ และภาพน่ารักอบอุ่นมากทั้งสองคนเดินสายแจกการ์ดให้กับผู้ใหญ่ที่เคารพรักในแกรมมี่รวมถึงซุปเปอร์คนดังระดับตำนานเบิร์ดธงชัย แม็กอินไต ซึ่งน้องเตยได้เขียนบอกเล่าถึงความประทับใจไว้ว่า วันนี้ได้มีโอกาสไปแจกการ์ดให้ซุปตาในดวงใจกับผู้ใหญ่อีกหลายท่านสนุก และอบอุ่นมากค่ะ ซูมดูการ์ดแต่งงานน่ารักมาก